อาหารที่ต้องระวังในผู้ป่วยโควิดมีอะไรบ้าง สวัสดีค่ะ เกดเป็นอดีตพยาบาลนะคะ ที่จะมาแชร์ความรู้ข้อมูลการดูแลตัวเองเบื้องต้นให้กับทุกคนได้รู้กันนะคะ สำหรับผู้ที่ติดเชื้อโควิดแล้วนะคะ แล้วก็ไม่รู้นะคะว่าจะต้องทานอาหารอย่างไรนะคะ หรือว่าเราเนี่ยจะต้องเป็นผู้ที่ดูแลผู้ป่วยโควิดนะคะ หรือว่าเราเป็นญาติเป็นผู้ดูแลที่ต้องจัดเตรียมอาหารให้กับผู้ป่วยโควิดนะคะ หรือว่าจะ นำอาหารนะคะไปฝากเยี่ยมที่โรงพยาบาล เราต้องรู้ว่าผู้ป่วยโควิดนะคะ ไม่ควรจะทานอะไรบ้างค่ะ อาการของโรคโควิดนะคะ ก็คือจะมีอาการที่ระบบทางเดินหายใจนะคะ จะมีอาการเจ็บคอนะคะ มีเสมหะนะคะ ก็อาการเหล่านี้นะคะ จะต้องหลีกเลี่ยงอาหารประเภทหนึ่งนะคะ ของมันของทอดนะคะ งดเลยนะคะ ไก่ทอด ไข่ดาว ไข่เจียว ผัดผักที่น้ำมันเยิ้มๆนะคะ หรือผัดกับข้าวอะไรก็ตามที่น้ำมันเยิ้มๆนะคะ ต้องหลีกเลี่ยงเลยนะคะ เพราะว่าอาหารมันอาหารทอดเหล่านี้นะคะ จะไปทำให้เสมหะของผู้ป่วยเนี่ยเหนียวข้นขึ้นค่ะ แล้วก็ขับออกยากนะคะ แล้วทำให้กระตุ้นอาการไอของผู้ป่วยนะคะ ทำให้มีอาการไอมากขึ้น หรืออาการแย่ลงนั่นเองค่ะ อย่างที่สองที่ควรหลีกเลี่ยงนะคะ ก็คือเครื่องดื่มเย็นๆค่ะ แม้กระทั่งน้ำเย็นนะคะ ก็ควรจะงดนะคะ ชานมไข่มุก กาแฟเย็น ชาเย็น น้ำผลไม้ปั่น เครื่องดื่มใดก็ตามนะคะ ที่เย็นๆเนี่ยนะคะ มันจะทำให้มันจะทำให้โพรงจมูกของผู้ป่วยนะคะ บวมค่ะ ก็จะทำให้เกิดอาการคัดจมูกมากขึ้น หายใจไม่สะดวก แล้วก็อาการมันจะทรุดลงได้ค่ะ แล้วก็จะทำให้อาการของโรคเนี่ยหายช้าลงค่ะ อย่างที่สามนะคะ ขนมขบเคี้ยว ขนมกรุบกรอบต่างๆนะคะ เนย ชีส หรือแม้กระทั่งน้ำกะทินะคะ ที่ผสมเข้าไปในอาหารนะคะ อาหารเหล่านี้นะคะ มันทั้งสิ้นเลยนะคะ มันจะมีน้ำมันเยอะนะคะ จะมีความมันมาก มันก็จะไปเกาะที่ทางเดินอาหาร หลอดอาหารลำคอของเรานะคะ ก็ทำให้ผู้ป่วยมีอาการไอนะคะ กระตุ้นมากขึ้น ต่อไปนะคะ ก็ควรจะงดอาหารรสจัดๆค่ะ เครื่องแกงที่มีเครื่องเทศเข้มข้น มาก เพราะว่าอาหารรสจัดเนี่ย มันก็จะไปทำให้อาการทางระบบทางเดินหายใจของเราแย่ลงด้วยค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ก็คือหลีกเลี่ยง อาหารย่อยยากค่ะ เช่น พวกเนื้อแดงสัตว์ใหญ่นะคะ เช่น เนื้อหมู เนื้อวัว เนื้อเป็ดนะคะ หรือว่าเครื่องในสัตว์นะคะ อาหารปิ้งย่างต่างๆนะคะ ต้องงดเลยนะคะ เพราะว่าผู้ป่วยโควิดบางคนนะคะ จะมีอาการผะอืดผะอมนะคะ เมื่อเรากินอาหาร มันๆ แล้วก็อาหารที่ย่อยยากนะคะ อาหารแบบหมูปิ้ง ไก่ปิ้งต่างๆนะคะ เพราะว่าอาหารเหล่านี้นะคะ จะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยมีอาการผะอืดผะอมมากขึ้นหนักขึ้น แล้วก็ไม่สบายท้องนะคะ อาหารไม่ย่อยค่ะ ข้อเจ็ดนะคะ ควรงดอาหารหมักดองทุกประเภทค่ะ และสำหรับผู้ป่วยที่ได้รับยาสเตียรอยด์หรือยากดภูมินะคะ สิ่งที่จะต้องงดเพิ่มจากของหมักดองก็คืออาหารสดนะคะ เช่นผักสดผลไม้สดนะคะ เพราะว่าเราจะติดเชื้อได้ง่ายมากๆนะคะ อาจจะมีอาจจะติดเชื้อจากไข่พยาธิหรือเชื้อราได้เลยที่ปกติเราไม่ติดนะคะ แต่ถ้าเกิดเราภูมิคุ้มกันต่ำเราจะติดเชื้อเหล่านี้ได้ง่ายค่ะ ต้องงดนะคะ ส้มตำปูปลาร้า ไม่ว่าจะเป็นตำไทยตำปูปลาร้าใดๆก็ตามนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้ผ่านความร้อนนะคะ มันก็จะอาจจะมีเชื้อโรคปนเปื้อนได้นะคะ และผลไม้สดที่กินทั้งเปลือกนะคะ เช่นองุ่นเชอรี่ เหล่านี้นะคะ ควรงดไปก่อน ถ้าจะกินผลไม้ ควรจะกินผลไม้ที่ปอกเปลือกนะคะนะคะ ก่อนจะปอกเปลือกก็ต้องล้างให้สะอาดก่อนนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ร่างกายจะอ่อนแอมากค่ะ ข้อสุดท้ายค่ะ ถ้าผู้ป่วยมีโรคประจำตัวอยู่นะคะ ต้องหลีกเลี่ยงอาหารที่ทำให้โรคประจำตัวของเขากำเริบมากขึ้นนะคะ เช่น ผู้ป่วยเป็นเกาต์นะคะ เราก็ต้องหลีกเลี่ยงอาหารที่ไปกระตุ้นโรคเกาต์เป็นต้นค่ะ อ้อ แล้วก็อีกข้อหนึ่งที่สำคัญนะคะ ก็คือหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มชูกำลัง เครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ เพราะว่าผู้ป่วยบางคนนะคะ จะมีอาการมึนงงอ่อนเพลียเวียนศีรษะนะคะ เครื่องดื่มเหล่านี้นะคะ แอลกอฮอล์เนี่ยก็จะไปทำให้ผู้ป่วยเนี่ยมีอาการมึนมากขึ้น ช่วงนี้ต้องงดไปก่อนนะคะ อาหารสำคัญมากๆนะคะสำหรับผู้ป่วยโควิด ที่จะทำให้อาการเนี่ยดีขึ้นเร็ว หรือว่าอาการเนี่ยไม่ดีขึ้น หรือทำไมถึงยังไอมากขึ้น มีเสมหะมากขึ้นนะคะ ก็ลองไปดูว่าอาหารที่เราทานเนี่ยเราทานอะไรนะคะ มันทำให้โรคของเราเนี่ยเป็นมากขึ้นหรือเปล่านะคะสำหรับคลิปหน้านะคะ เกดจะมาแนะนำให้ฟังนะคะ ว่าผู้ป่วยโควิดควรทานอาหารอย่างไรบ้างนะคะ แล้วก็อาหารประเภทไหนที่เหมาะกับเขานะคะ แล้วเครื่องดื่มจะดื่มอะไรได้บ้างนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เกดด้วยนะคะ ถ้าหากว่ามีข้อสงสัยอะไรหรืออยากให้เกดเนี่ยทำคลิปแนะนำเกี่ยวกับอะไรนะคะ ก็พูดคุยแล้วก็คอมเมนต์ลงมาด้านล่างได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ